่ชี่ว่าเน,านเออน้องอยากชักว่า<ะ>น้องรู้นะว่าพี่เชีวอะชักเป็นอนะ,ะ,ะสอนน้องในดีน้องอยากชักกะ อยากชักด้วยน้องเป็นเด็กเป็นเล็กเกินไปเปล่าเกินไปอะไรพี่ชิวน้องอะ่ะเห็นเด็กคนอื่นอะ่ะชักเมาเยอะแยะไปเคยเห็นเด็กคนอื่นชักเ้าด้วยใช่ดูข้าเพิ่นดีน่าจะฟินดีออกอเพิ่นด้วยฟินด้วยน้อ,นองไม่ได้ไม่ได้ไม่ได,ไได้เป็นเด็กเป็นเล็กก็ห้ามชักเ้า ยูไม่สอนใช่ไหมแต่วน้องไปหาวิธีเองก็แหละมีสอนเยอะแยะไปหาวิธีเองด้วยเกินเด็กเกินไปแล้วไม่ได้ไม่ได้ดูเชยไม่ได้นะโอ้ ป็นเรื่องแล้วแตนเรื่องอะไรพี่ชิวพี่จะพูดไงดีอ่ะพี่ก็พูดไม่ถูกอะเรื่องอะไรพี่ชิวถึงขนาดพูดไม่ถูกอะ่ะเออมันเป็นเรื่องของผู้ชายอะ่ะเรื่องของผู้ชายผู้ชายอะ่ะเข้าใจปะแต่จะเข้าใจได้ไงก็พี่ชิวไม่บอกอะ่ะโอ้ยล้าจะให้พี่บอกอยังไงเล่าน้องอะ่ะมาบอกให้พี่สอน จากว่าฮะาพูดอะไรของพี่ชิวอะพูดอย่างนี้ไม่ได้ยินเฮ้ยไม่อยากพูดเลยออย <c oughs> ก็น้องอะเราบอกให้พี่สอนชักว่าว <c oughs> าตกใจใช่ไหมพี่ได้ยินอะพี่ก็ตกใจโอ้ยเด็กสมัยนี้เนะาะทำไมมันเรียนรูเร้เร,เร็วขนาดนี้เนี่ย <c oughs> แล้วพี่ชิวอะบอกว่าอะไรอะ พี่จะบอกไงเรอพี่ก็ไม่สอนดิจะบ้าหรอให้พี่สอนชักว่าวอะแต่น้องอะบอกว่าน้องจะไปเรียนรู้เองฮะเรียนรู้ด้วยตัวเองด้วยในสมัยเนี้ยเกินไปถ้าใครจะสอนเราได้สอนอะไรนาะอ้าวเจ๊ฮะสอนอะไรมีอะไรให้เจ๊สอนไหม เเป็นผู้หญิงเจ๊คงไม่รู้เรื่องนี้หรอกฮะทำไมอ่ะเรื่องอะไรอ่ะเจ๊เป็นผู้หญิงเจ๊คงไม่เคยทำหรอกน้องไ่หาวิธีเองดีกว่าเอ้าไม่เคยทำไรอ่ะเราเป็นผู้หญิงไม่เคยทำไรอ่ะเอ้าองงมาหาวิธีเองก็ได้ นั่งงงอยู่ดีอ่ะมีเรื่องอะไรบ้างที่เราไม่เคยทำไปไปน้องเลยจะไม่ทำกานหรือยิ้มเขาอยไ่ไหนอะอทำไมมีอะไรกันเหรอไม่มีหรอกน้องอยู่ไหนอะอือไม่รู้บอกไปหาวิธีอะไรก็ไม่รู้บอกว่าเขาอะไม่เคยทำยเขาอยนั่งงงอยู่เลยเนี่ย,ยเ,เขาไม่เคยทำอะไรหรอ นั่นไงเออมันเรื่องของผู้ชายน้ำผีไม่เคยทำหรอกอเนี่ยมันนี่ทำไม่อยากรู้มีอะไรที่เขาไม่เคยทำอะ่ะเออเอ,อมันเป็นเรื่องของผู้ชายผู้หญิงอะ่ะทำไม่ได้ใช่เรื่องเนี้ย่าทำได้เฉพาะผู้ชายเจ้หุยงหยิดงัญญ้นก็บอกมาสิว่าคือเรื่องอะไรที่ผู้หญิงทำไม่ได้อะ่ะเอาไง บอกไปเถอะพี่ชิวเจ๊จะได้ช่วยกันดูน้องอะไรอะไรเนี่ยเออฮะน,น่าเกียดตกใจใช่ไหมล่ะออพี่ก็บอกแล้วก็วามาันเป็นเรื่องของผู้ชายออถึงว่าน้องบอกผู้หญิงไม่เคยทำอ,อี่ทำไมน้องถึงมีความคิดแบบนี้เนี่ยนั่นดิสื่อสมัยเนี้ย อันตรายเฮ้ยน้องบอกว่าจะไปหาข้อมูลเองหรือว่าโอโ้นี่ไงเขามีสอนเรื่องเยอะแยะไม่งอ้อฟูพี่พีก็ได้นั่นไงนั่งดูอะไรอยู่นั่นอะกำลังหาข้อมูลอย,ยู่แน่เลยจะอย่างนี้อะจเย็นๆ้เรากดมีท่ารวมกขนแล้วกัน 放入灌拉干。 ี่ไมไมได้หนปวดฉี่จะทำอะไรรู้เลยเนาะเป็นเด็กอยู่อย่าไปเรื่องนี้เลยอะไรของพวกพีพี่น่ะน้องอ่ะปวดฉีแต่ตอนเนี้ยเริ่มปวดฉีด้ไยแล้วยายายาอย่ามาอ้างพวกพี่รู้หมดละใช่เจก็รู้แหละโอ้ยรู้ว่าอะไรคนปวด ขี้หลุดตูแล้วเนี่ยใครตัวขี้จริงอะมินอย่าพึ่งน,นะจะพึ่งมวางใจใช่เขาว่าเองเนี้ยต้องบอกแม่แล้วฮะอะไรนะพวกเราพูดจริงอะจริงดิแม่น้องอะ่ะมาขอช่วยสอนกับตัวนะจริงเหรอน้องเป็นเด็กเป็นเล็กน้องอยาก ตอนแรกหนูก็งงนะแม่น้องอ่ะบอกว่าผู้หญิงไม่เคยทําแต่พอพี่ชิวมาบอกอ่ะหนูเก็ตเลยแม่แม่ต้องไม่คุยเรื่องนันะเรื่องนี้อ่ะจริงแม่น้องอ่ะยังเด็กมากเลยนะแม่ใช่แม่น้องตัวแค่เนี้ยแต่ฝ่เรื่องพวกนี้อ่ะไม่ดีเลยนะแม่แม่ก็ว่าอย่างนั้นแหละตอนเนี้ยสื่อพวกลามกอนาจาร์อ่ะมันเยอะแม่ต้องไปจัดการละ ไปเลยแม่จัดการเลยแม่เรื่องนี้ต้องเคลียร์อย่าปล่อยไว้ใหขาดเลยแม่อ๋อแบบนี้แบบนี้ไปเลยแม่รีบเลยด่วนเลยแม่ใช่ไหมเฮ้ยชันเลยแม่แม่จัดการเลยเฮ้ยทนไม่ได้แม่รีไปดี๋ยวแม่จัดการเอง 三、啊，还不来呀？哎你了，妈？你要干了，什么是，妈。 แม่บอกน้องใช่ไหมน้องรู้สื่อแล้วมุอยู่ใช่ไหมแม่นี่นี่่แม่ขู่หัวพวกเราทำไมอ่ะก็พวกเราอะนะไม่ยอมรู้จักถามให้รู้เรื่องก่อนแล้วก็ตีโพยตีพายถามอะไรให้รู้เรื่องอะแม่ใช่แม่ถามอะไรอะก็ที่เราบอกว่าน้องให้สอนชักว่าวอะนู่นว่าวบนท้องฟ้าที่มันเล่นชักว่าวอย่างนี้เนี่ย ใครจะไปรู้อะก็อยู่ดีๆมาขอพี่สอนชักวปะวะฮะทำให้มันวุ่นวายไปหมดชิวคนเดียวเลยพร้อมแล้วพี่ชิวพร้อมแล้วน้องพร้อมชักปะวะยังพร้อมแล้วพี่ชิวทีหลังอ่ะพูดว่าเล่นเานะ่าไงเดี๋ยวผู้ก็ชักปะวะ ม่เข้าใจพีดเออๆนี่นี่เป็นไงน้องพ๊อกเล่นแบบนี้อ,อ่ะน้องนี่น้องนี่ดึง <c oughs> <c oughs> ดึงดึดึงดเออเออเป็นไงเป็นไงว่างเลยอ่ะพี่ชิวดึงดึงด้ดึงไปดไปดึงไปถามาน้องถามาถามาเร คนจำเอาไว้นะคะว่าเวลาฟังอะไรอ่ะต้องฟังดีๆนะคะไม่งั้นน่าจะวุ่นวายแบบนี้ใช่ค่ะทุกคนแม่ตอนเด็กๆอ่ะหนูก็เคยเล่นว่าไม่ใช่หรอใช่เนาะบอกว่าหนูไม่เคยเล่นหรออืมนั่นสิยังไงทุกคนวันเนี้ยบ๊ายบายสวัสดีค่ะแล้วเจอกันคลิปหน้านะคะชิวเร็วเราลงมาแล้วเร็วกำลังอยู่แม่เร็วๆวเร็วอเร็วสูงสูงแล้วสูงแล้วสูงแล้ว